สวัสดีครับผมเอมครับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเทคนิคนะครับการเตรียมตัวเที่ยวสิงคโปร์นะว่าการแลกเงินการหาที่พักนะครับการเดินทางในสิงคโปร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับหลังจากที่สิงคโปร์เนี่ยเปิดประเทศแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวสิงคโปร์มาแล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่าน่าจะมาแชร์น่าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อที่ทุกคนเนี่ยก็จะไปเที่ยวตามได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ผมไปบ่อยมากนะครับประมาณน่าจะ 7-8 รอบได้ละแต่ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่สิงคโปร์เปิดประเทศเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสกลับไปครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็มาอัปเดตกันก่อนว่าสำหรับการเดินทางเข้าสิงคโปร์ช่วงหลังจากเปิดประเทศนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าสิงคโปร์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศเนาะที่เปิดประเทศแรกๆเลยนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้นะครับสำหรับคนไทยที่ถือพาสปอร์ตไทยนะครับสามารถไปเที่ยวสิงคโปร์โดยไม่ต้องใช้วีซ่าได้30วันครับการเดินทางเข้าเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ1เลยพาสปอร์ตนะครับซึ่งมีอายุเหลืออย่างน้อยเนี่ย6เดือนก่อนเดินทางเข้านะครับ2ก็คือประวัติการฉีดวัคซีนตรงนี้สามารถเปิดทางแอปหมอพร้อมแล้วก็สามารถใช้วัคซีนพาสปอร์ตได้นะครับถ้าถามว่าต้องฉีดวัคซีนกี่เข็มหรืออะไรเงี้ยก็คือครบโดสนะครับไม่เกิน271วันคือมีคนบอกมาว่าไม่เกิน271วันนะครับส่วนถ้าเกินก็คือต้องแนะนำว่าให้ไปฉีดเข็ม boost นะครับ ต้องไปลงทะเบียนที่ SG Arrival Card ก่อนนะครับซึ่งสามารถค้นใน Google ได้เลยว่า SG Arrival Card นะครับแล้วมันก็จะขึ้นลิงก์ให้เราไปกรอกข้อมูลก่อนเดินทางเข้าสามารถกรอกได้ล่วงหน้า3วันนะครับแล้วก็จนถึงก่อนเดินทางอ่ะก็คือต้องกรอกข้อมูลไปก่อนมันก็จะต้องไปลงทะเบียนพวกที่พักข้อมูลการฉีดวัคซีนไฟล์บินเรานะครับ ก็เตรียมข้อมูลเหล่านี้ก่อนไปกรอกด้วยนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ง่ายๆสำหรับการเข้าสิงคโปร์ซึ่งเอาล่ะสิ่งแรกข้อมูลคร่าวๆที่ต้องรู้นะครับสิงคโปร์ก็คือจะมีเวลาเร็วกว่าไทย1ชั่วโมงใช้สกุลเงินเป็น
Okay.
SGD หรือสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์สิงคโปร์อัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ประมาณ23ถึง26 บาทแล้วแต่ช่วงเนาะส่วนการแลกเงินที่ไหนดีนะครับก็คือสามารถแลกได้ตั้งแต่ไทยนะครับร้านแลกเงินที่ไทยเลยเนาะก็คือจะมีทั้งที่สุวรรณภูมิแล้วก็ที่ดอนเมืองถ้าสุวรรณภูมิอ่ะร้านแลกเงินที่ถูกๆอ่ะก็จะอยู่ที่ตรงชั้นเดียวกับ Airport Link อ่ะตรงนั้นจะมีร้านแลกเงินอยู่เยอะเลยครับแล้วก็ตรงหน้าตรงที่ดอนเมืองอ่ะร้านแลกเงินก็จะอยู่ตรงคือมันต้องข้ามไปฝั่งโรงแรมมามารีอ่ะตรงสะพานลอยตรงนั้นอ่ะจะมีร้านแลกเงินที่ rate ดีๆอยู่คือทุกคนรู้อยู่เนาะว่า rate แลกเงินของธนาคารไทยอ่ะกับ rate แลกเงินของร้านแลกเงินอ่ะร้านแลกเงินจะ rate ดีกว่าธนาคารนะครับก็คือดังนั้นอ่ะแนะนำว่าไปร้านแลกเงินดีกว่าแต่ไม่ระบุนะว่าร้านไหนเพราะว่าร้านแลกเงินส่วนใหญ่จะ rate ใกล้ๆกันยกเว้นของธนาคารก็จะ rate ค่อนข้างแพงกว่าร้านแลกเงินใช้เวลาบินจากกรุงเทพไปที่สิงคโปร์เนี่ยประมาณ2ชั่วโมงโดยก็คือมีสายการบินบินทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองเลยครับบินตรงไปที่สิงคโปร์เลยเนาะต่อไปคือการซื้อซิมเน็ตนะครับ การซื้อซิมเน็ตผมแนะนำว่าให้ไปซื้อซิมที่สิงคโปร์ครับ จะถูกกว่าแล้วก็ได้ปริมาณเน็ตเยอะกว่ามากนะครับ คืออย่างผมอะตอนที่ผมไปผมซื้อผ่านเว็บ KKday มันจะเป็นการสั่งซื้อทางออนไลน์ไปก่อน แล้วก็ไปรับซิมที่นู่นนะครับ ซึ่งซิมราคาถูกมากประมาณไม่เกิน 260อะแต่มันเล่นเน็ตได้ถึง100จิกเลยครับ โคตรเยอะ คือ100จิกเลยโคตรเยอะมากๆ แล้วก็สามารถโทรได้ที่ 500 นาทีครับ คือใช้งานได้ 7 วัน คือแบบเหลือเฟือมากคือซิมของ Star Hub โดยซื้อผ่านเว็บ KKday นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ซื้อไว้ที่ใต้คลิปเนาะ อันนี้โปรสำหรับ
Okay.
7 วันนะครับ ก็คือได้100จิกนี่ก็คือเยอะมากๆ คือไป 7 วันยังไงก็ใช้ไม่หมดแน่นอน ดังนั้นจะแนะนำว่าไปซื้อซิมที่สิงคโปร์ดีกว่า ก็คือสั่งล่วงหน้าในเว็บไปก่อนแล้วก็ไปรับที่สนามบินได้เลยสะดวกมาก อันนี้ก็แนะนำต่อมาการหาที่พักนะครับ การหาที่พักย่านที่พักไหนถูกในสิงคโปร์ เพิ่งมาค้นพบตอนไปสิงคโปร์รอบล่าสุดนี้เองครับ คือปกติผมเลือกที่พักอ่ะ ผมจะเลือกที่พักที่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าเป็นหลักเลย ซึ่งมันก็จะราคาค่อนข้างแพง คือก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่ามันมีที่พักที่ราคาถูกกว่านี้ก่อนโควิดก่อนจะเปิดประเทศอ่ะ หลังจากสิงคโปร์เปิดประเทศมาเนี่ย คือพอหาที่พักที่เป็นห้องส่วนตัวแล้วอ่ะ มันจะราคาค่อนข้างแพงเลยอ่ะ คือถ้า location ดีๆก็จะแบบ3,000 up 4,000 up เลยอะไรเงี้ย มันก็จะค่อนข้างแพงนะ คือถ้าใครหาห้องส่วนตัวราคาถูกอ่ะ ผมจะแนะนำย่านนี้ครับ ก็คือย่านเกลัง ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ผมก็ไปนอนโรงแรมย่านนี้มานะครับ ชื่อว่าโรงแรมอะไรเดี๋ยวไปดูในคลิปเที่ยวสิงคโปร์ได้เลยนะครับ ก็คือทั้งย่านเนี้ยก็จะเป็นที่พักราคาถูกหมดเลย ก็จะอารมณ์โรงแรมประมาณโรงแรม 3 ดาวอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมจองมาในราคารวมภาษีรวมอะไรแล้วอ่ะ มันจะตกคืนละประมาณ 2,300 ซึ่งจริงๆมันจะมีบางที่ที่ถูกกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ย่านเนี้ยการเดินทางก็คือจะเดินทางโดยรถบัสเป็นหลักเลย เพราะว่ารถบัสก็คือจะอยู่ปากซอยเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อจากนี้ว่ารถบัสขึ้นยังไง แล้วก็มันจะสะดวกยังไงนะครับ แต่จริงๆถามว่าไปนั่งรถไฟฟ้าได้ไหมนั่งได้เหมือนกัน แต่มันจะอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าประมาณ 400-500 เมตร หรือ 600 เมตร แล้วแต่จุดนะครับ ก็คือบางคนจะค่อนข้างขี้เกียจเดินเนาะ อย่างเราก็จะพักที่ตรงเนี้ยก็จะใช้รถบัสเป็นหลักเลย เพราะว่าป้ายรถบัสก็คืออยู่กระจายตามถนนตามแต่ละจุดของย่านคือสะดวกมากๆ เดินไม่ถึง 100 เมตร ก็คือนั่งรถบัสได้แล้วก็คือสะดวกมากๆครับ ก็คือนี่แหละแนะนำว่าให้ไปพักย่านเกลัง เพราะว่าย่านเนี้ยถ้าคุณพักย่านเนี้ยคุณจะได้ห้องส่วนตัวที่ราคาไม่แพงสำหรับส่วนตัวพวกผมเวลาไปเที่ยวจะไม่ได้เลือกที่พักแพง เพราะว่าเราจะใช้เวลาอยู่ข้างนอกเป็นหลักเลย เราอยู่ที่พักแค่นอนกับอาบน้ำแค่นั้นเองในการไปเที่ยวแต่ละครั้งอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างไม่อยากได้ที่พักแพง เพราะถ้าย่านอย่าง location ดีๆอย่างพวกไชน่าทาวน์หรืออะไรเงี้ยที่มันติดรถไฟฟ้า MRT อ่ะมันจะราคาห้องเท่าๆกับห้องส่วนตัวที่นี่เลย แต่ถ้าแถวไชน่าทาวน์ก็จะได้เป็นโฮสเทลราคาถูกแบบนอนรวมอะไรเงี้ย คือตกต่อคนก็จะประมาณคืนละพัน แต่ถ้าเรามานอนย่านเกลังอ่ะ มันห้องส่วนตัวมันคืนละประมาณ 2,000 ใช่ไหม มันก็นอนได้2คนก็ตกคนละพันแต่ได้ห้องส่วนตัว ก็แนะนำว่ามันนอนย่านเกลังดีกว่า เพราะว่าเวลาเดินทางมันก็ไม่ได้เดินทางยากครับทุกคน มันใช้เวลาเดินทางไปที่เที่ยวก็ประมาณ 10 กว่าถึง 20 นาทีอะไรเงี้ยไม่ยากโดยประมาณ แล้วข้อต่อมาก็คือแนะนำการเดินทางในสิงคโปร์ลองแนะนำว่ามาลองเดินทางโดยรถบัสดูครับ เพราะว่าจากที่บอกจากข้อที่แล้วก็คือเราพักย่านเกลังซึ่งมันเดินทางโดยรถบัสเป็นหลักนะครับก็เหมือนเป็นไฟบังคับให้เราต้องได้ขึ้นรถบัสในการเดินทางเที่ยว เราก็เลยได้ค้นพบว่าเฮ้ยการไปเที่ยวสิงคโปร์การเดินทางโดยรถบัสเนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลง เพราะว่ามันเดินทางง่ายๆ คือจะไปไหนอ่ะเราเปิด Google ดูได้เลยว่าเราจะไปไหนนะครับ มันก็จะขึ้นการเดินทางให้เลยว่าถ้าเราเลือกแบบเป็นรถบัสอ่ะ เราต้องไปขึ้นที่ป้ายรถเมล์ไหน แล้วก็ลงที่ป้ายรถเมล์ไหน มันก็จะมีบอกหมดเลย ซึ่งระหว่างทางอ่ะ เราก็ดูมือถือเราด้วยว่าใกล้ถึงหรือยัง จริงๆอ่ะบนรถบัสสิงคโปร์อ่ะมีบอกนะครับว่าถึงป้ายไหนแล้วถึงอะไรเงี้ย แต่เราก็ดูมือถือเราประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับการจ่ายเงินค่ารถไฟหรือรถบัสที่สิงคโปร์อ่ะเพื่อนๆสามารถซื้อบัตร EZ Link Card เป็นบัตรเติมเงินนะครับ ซึ่งราคาซื้อใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่ 10 ดอลลาร์สิงคโปร์ จากนั้นเราก็เติมเงินเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปใช้ในการแตะขึ้นรถไฟหรือรถบัสได้เลย การขึ้นรถบัสก็คือขึ้นทางฝั่งข้างหน้านะครับ แล้วก็แตะบัตรหนึ่งครั้งปุ๊บ จะลงก็ลงข้างหลัง แล้วก็แตะบัตรอีกหนึ่งครั้งในการขึ้นรถบัสนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องซื้อบัตรเลยครับ เพราะตอนนี้เทคโนโลยีที่สิงคโปร์ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ ไม่ว่าเราจะมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบขีดขีดขีดที่แบบเป็นแตะแตะจ่ายได้อะเราก็สามารถใช้บัตรนั้นนะไปแตะแตะในการขึ้นรถไฟรถบัสได้เลยเหมือนกัน ไม่ต้องใช้บัตร EZ Link Card ก็ได้นะครับ ก็คือไปแตะใช้ได้เลย สะดวกมาก สุดท้ายนะครับ เรื่องการซื้อบัตรเข้าสถานที่ต่างๆ แนะนำว่าให้ทุกคนซื้อล่วงหน้าผ่านเว็บไปก่อน มันจะถูกเราไปเที่ยวเราซื้อบัตรล่วงหน้าไปหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น cable car บัตรเข้า Universal หรืออะไรพวกเนี้ยอย่าง cable car ก็ถูกกว่าไปซื้อหน้างานประมาณ 2-300 เลย เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ไว้ใต้คลิปเนาะว่าผมซื้อผ่านเว็บไหนคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่จะมาบอกกันสำหรับการเตรียมตัวเที่ยวสิงคโปร์ช่วงนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็ขอฝากทุกคนไปติดตามคลิปเที่ยวสิงคโปร์นะครับทำรีวิวต่างๆ ท่องเที่ยวต่างๆ โดยละเอียดไว้ให้แล้วนะครับ ในเว็บไซต์หรือลิงก์ใต้คลิปท่องเที่ยวสิงคโปร์เนาะก็ไปติดตามกันได้เลยก็คือไปอัปเดตกันได้เลยนะครับ ว่าที่กินที่เที่ยวสิงคโปร์อะไรตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่สิงคโปร์เปิดประเทศแล้วบรรยากาศเปลี่ยนไปไงเนาะก็แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง M Journey ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปท่องเที่ยวอัปเดตความรู้ท่องเที่ยวต่อๆไปนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย